ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 0 กับ 9 ฟัน 9 จอ 10 98 19 และ 81 ชุด 4 ตัว 10 98 ตัวกัน 09 และ 08 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่น บารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ